จากสถานการณ์โควิดนะคะที่ทำให้ ทั้งโลกนะคะต้องมี การปรับตัวเราได้เรียนรู้ถึงการที่เราจะอยู่ในรูปแบบใหม่ๆนะคะสำหรับมูลนิธิสถาบันพลังจิตานุภาพก็เช่นเดียวกันนะคะเราต้องเปลี่ยนรูปแบบและวิธีการสอนให้มีการสอนแบบออนไลน์เริ่มตั้งแต่หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิสาขาของสถาบันพลังจิตานุภาพถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
จิตแจ่มใส
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธีรรัตน์ ดิษฐโชติผู้ดูแลสาขาสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 66 วัดศรีสว่างวงศ์วัดเกาะเสือหาดใหญ่ มีความยินดีที่จะเรียนเชิญให้ทุกท่าน ให้โอกาสตัวเองลองมาศึกษาหลักสูตรวิตันตศาสตร์สมาธิซึ่งเรากำลังจะเปิด สอนรุ่นที่ 2 ในวันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2564 เวลา 18.00 น.หลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิเป็นหลักสูตรที่เขียนขึ้นมาโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโร ลูกศิษย์หลวงปู่กงมาและหลวงปู่มั่นหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิเป็นหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อเขียนขึ้นมาเพื่อให้โอกาสข้าราชการที่ไม่มีเวลา เรียนหลักสูตรครูสมาธิซึ่งใช้เวลาเยอะกว่านะคะและก็เป็นหลักสูตรที่พระอาจารย์หลวงพ่อเขียนขึ้นมาเพื่อสอนในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศให้โอกาสนิสิตนักศึกษาได้เรียนรู้ การทำสมาธิแบบง่ายๆ
จากการแสดงความรู้สึกของนักศึกษารุ่นแรกนะคะ ได้ ผลตอบรับที่ดีคือหลังจากการเรียนนะคะ นักศึกษามีความรู้สึกว่าจิตใจสงบขึ้น ในการดำรงชีวิตมีสติ สามารถที่จะ ดำรงชีวิตให้ฝ่าฟันวิกฤตโควิดนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ จึงอยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองลองมาเรียนหลักสูตรวิทันตศาสตร์สมาธิออนไลน์ ซึ่ง สอนตามแนวทางของสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโร เป็นหลักสูตรสมาธิที่ขั้นตอนการเรียนง่ายแต่ได้ผลมากมายมหาศาลนะคะ
มีโอกาสจะได้ปฏิบัติทั้งเดินจงกรมทั้งนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะได้ความรู้ เราก็ได้ปฏิบัติ เราก็ได้ทำทุกวันอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจิตเราก็จะ ได้สะสมพลังจิตที่เป็นจุดประสงค์การทำสมาธิ และพลังจิตก็จะมาช่วยเราได้เมื่อเวลาที่เราต้องการ อย่างเช่น ตอนที่มีการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยผมก็มีอาการข้างเคียงมาก มีไข้หนาวสั่น ก็เจ็บหน้าอกมันรู้สึกว่าเราจะได้ไปขาดใจได้ ก็จนเกือบต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าสุดท้ายเราก็คิดว่าเรามีวิชาสมาธิทำไมเราไม่ใช้วิชาสมาธิมารักษาตัวเราเองก็เลย มาทำสมาธิ อาการข้างเคียงก็ลดน้อยลงไปมาก นอกจากจะได้ความรู้จากด้านทฤษฎีและปฏิบัติแล้วเราจะได้มีคุณธรรมเกิดขึ้น จากการทำสมาธิ อย่างที่หลวงพ่อเคยสอนไว้นะ คุณธรรม3อย่างที่เกิดขึ้นก็คือมีความเมตตา มีความรับผิดชอบสูงขึ้น และมีเหตุมีผล
ดิฉันสามารถปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากใช้เวลาในการปฏิบัติไม่นานจนเกินไป แต่อาศัยการปฏิบัติเป็นประจำต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เป็นการปฏิบัติน้อยแต่ให้ผลมาก ทำให้รู้สึกว่าตัวเองมีความนิ่งทางอารมณ์มากยิ่งขึ้น ไม่โกรธง่าย ไม่คิดฟุ้งซ่านอยู่กับปัจจุบันขณะได้ดีนะคะ และก็เมื่อเกิดปัญหาใดๆขึ้นก็มีสติในการแก้ไขปัญหา
หลักสูตรนี้ใช้แอปพลิเคชัน LINE ในการเรียนนะคะ ง่ายๆนะคะ ท่านสามารถที่จะเรียนที่ไหนก็ได้ ไม่ว่าท่านจะอยู่บ้านอยู่ที่ทำงานหรือขณะเดินทางอยู่บนรถ และท่านยังสามารถที่จะจัดสรรเวลาที่เหมาะสมกับท่านได้ เนื่องจากเวลาในการเรียนนั้นยืดหยุ่นนะคะ
ขอ ให้ทุกท่านให้โอกาสตัวเองนะคะ มาเรียนรู้แนวทางที่ถูกต้องและง่ายได้ผลอย่างยิ่งนะคะ เรียนเชิญด้วยความเคารพ
ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ตาม QR Code หรือ ID Line ที่ขึ้นอยู่ในตอนท้ายของคลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง